บันทึกลุงขี้เล่าหน้าที่ 19 แกะแพ็ค Skyline ที่ถูกลืม Hotwheels Boulevard GT-R R33 สำหรับบันทึกหน้านี้นะครับ จะเป็นบันทึกหน้าหลักหน้าที่ 33 หมายถึงรวมทุกบันทึกเลยนะ ก็คือหมายถึงว่าจะเป็นคลิปวิดีโอคลิปที่ 33 แล้วที่ผมอัพลงช่อง YouTube Mystic Grocery ไม่รวม Shorts นะ ก็เลยคิดว่ามันตรงกับเลข 33 พอดี ก็เลยคิดว่าอยากจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับตัว R33 แล้วก็เท่าที่ผ่านมา 32 วิดีโอเนี่ย ตัวลุงเองก็ไม่เคยที่จะพูดถึงตัว R33 แบบจริงจังเลย วันนี้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมาแกะแพ็คตัว R33 นะครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวจะแกะแพ็คตัวนี้ ตามที่บอกไปในตัวต้นคลิปก็คือตัว Hotwheels Boulevard เปรียบเทียบกับตัวคันสีน้ำเงินคันนี้นะครับ จริงๆแล้วอ่ะตอนที่เลือกว่าจะแกะแพ็คไหนอ่ะพยายามจะเลือกแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เลือกไม่ยากเท่าไหร่นะ เพราะตัว R33 ของ Hot Wheels อ่ะที่ลุงมีอ่ะตอนแรกเท่าที่ลุงมีลุงก็มีเท่านี้แหละเท่าที่เห็นนะครับ เท่าที่เห็นอยู่ในหน้าจอ แล้วก็พยายามไปหาข้อมูลว่าเอ๊ะมันมี R33 แบบอื่นไหมของตัว Hot Wheels อ่ะ แต่เท่าที่หาข้อมูลอ่ะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ คือใครมีข้อมูลก็สามารถมาบอกได้นะว่ามันมีอย่างอื่นไหม แต่เท่าที่ลุงหาข้อมูลอ่ะHot Wheels ตัว R33 อ่ะก็มีอยู่เท่านี้แหละ เท่าที่เห็นอยู่ในหน้าจอเท่านี้นะครับ ก็คือจะมีตัวแพ็คที่เป็นแพ็คสีฟ้าเป็นแพ็คเหมือนแพ็คทั่วไปอันนี้เนาะ ก็จะมีคันสีแดง คันสีม่วง แล้วก็คันสีน้ำเงินนี้ เท่าที่หาข้อมูลเหมือนจะมีคันสีเงินด้วยนะครับไม่รู้มีสีอื่นอีกหรือเปล่า ใครรู้ก็สามารถมาบอกได้ แล้วก็จะมีตัวแพ็คตัว R33 จากหนังเรื่อง Fast and Furious คันสีเหลือง อันนี้เป็นแพ็คของเมื่อปี 2022 มั้งถ้าจะไม่ผิด แล้วก็อันนี้จะเป็นแพ็คตัว Fast Original นะครับ อันนี้นานแล้วแหละตัว R33 คันสีเหลืองเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวชุด Fast and Furious จากหนังน่าจะเป็น Too Fast Too Furious ใช่ไหมจากแพ็คตัว Quick Shifter นะครับ แล้วก็ R33 อีกคันนึงก็จะอยู่ในกล่องนิสสันกล่องรวมนิสสัน GTR ที่มี R32 33 34 เนี่ยรวมๆกันอยู่นะครับเท่าที่หาข้อมูลอ่ะของ Hot Wheels R33 มีแค่นี้ คือก็เลยคิดว่ามันถ้าเทียบกับตัวรุ่นน้องอย่าง R34 เรียกว่าเทียบไม่ติดเลยนะตัว R34 อย่างที่เรารู้ว่ามันมีค่อนข้างเยอะ เอาแค่ที่ลุงมีลุงก็มีเยอะ แล้วจริงๆแล้วอ่ะ ที่ลุงยังไม่มีก็อีกเยอะเหมือนกัน หรือเทียบกับ R32 อ่ะ R32 เนี่ยลุงอาจจะมีไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเท่าที่เคยผ่านหูผ่านตาตามหน้าเพจ R32 ก็มีเยอะมากนะ เยอะกว่า R33 แน่นอนอ่ะทั้ง R32 R34 เนี่ยเยอะกว่า R33 แน่นอน อันเนี้ยมันก็จากประเด็นเนี้ยก็เลยเป็นที่มาของบันทึกชื่อบันทึกว่า Skyline ที่ถูกลืมนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะแพ็คคู่นี้เทียบกันระหว่างตัว R33 สีเงินคันนี้ แล้วก็ตัว R33 สีน้ำเงินคันนี้นะครับสำหรับซีรีส์ Hot Wheels Boulevard เนี่ยเป็นเซตในปี 2020 นะครับซึ่งเท่าที่หาข้อมูลน่ะปี 2020 เนี่ยเป็นปีแรกที่มีการผลิตตัวHot Wheels Boulevard ออกมา จริงๆแล้วถ้าไปพิมพ์ใน Google เนี่ยเราพิมพ์ว่า Hot Wheels Boulevard อ่ะมันจะขึ้นมาว่าปี 2019 มีอีกเซตหนึ่งแต่ว่าเซตนั้นอ่ะชื่อว่า Cruise Boulevard นะซึ่งลุงมองว่ามันเป็นคนละซีรีส์กันนะครับสำหรับเซตตัว Hot Wheels Boulevard ที่ตัว R33 อยู่เนี่ยก็จะเป็นอยู่ในเซตที่ 1 เลยนะเซตแรกเลยที่มีการผลิตออกมาในปี 2020 นะครับซึ่งสังเกตง่ายๆของตัวซีรีส์ Hot Wheels Boulevard เนี่ยคือเขาจะมีการ run number นะครับตั้งแต่เบอร์ 1 ซึ่งตัว R33 เนี่ยก็จะเป็นเบอร์ 2 ซึ่งเขา run number มาจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับ ในปี 2020 เนี่ยตัวซีรีส์ Hot Wheels Boulevard เนี่ยผลิตออกมาทั้งหมด 4 เซตนะครับ เซตละ 5 คัน ซึ่ง run มาถึงปัจจุบันเนี่ยในปี 2023 เนี่ยตัวซีรีส์ Hot Wheels Boulevard เนี่ยมีออกมาแล้ว 1 เซตนะครับ มี 5 คัน รู้สึกว่าคันสุดท้ายอ่ะเป็น GTR R34 ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นคันที่ 70 พอดี ไปดูที่ number ก็จะเป็นเบอร์ 70 พอดีนะครับ ก็แกะออกมาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวตัวรถ 2 คันนี้เลย จริงๆแล้วที่ลุงอยากจะเปรียบเทียบตัวเซตของตัว Hot Wheels Boulevard กับรถทั่วไป เพราะว่าความคิดลุงอ่ะคือ R33 Hot Wheels เขามีไม่เยอะ ก็เลยอยากรู้ว่าไหนๆมีไม่เยอะแล้วเขาจะใช้โครงสร้างเดียวกันหรือเปล่า ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะใช้โครงสร้างเดียวกันหรือเปล่าในการทำตัวรถอันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูที่ตัว Hot Wheels Boulevard ก่อนนะครับดูไปพร้อมกันเลยแหละ ตัวโครงสร้างของตัวรถอ่ะก็คือตัวรถอ่ะเป็นตัวโลหะนะครับ กระจกใสเหมือนกันเลยในความคิดของลุงนะ ดูแล้วกระจกใสเหมือนกัน ที่ต่างกันชัดเจนอ่ะก็จะมีในเรื่องของตัวล้อนะครับ ตัวแพ็คปกติก็จะเป็นล้อพลาสติกเป็นล้อแม็กพลาสติก 5 ก้าน ส่วนตัว Hot Wheels Boulevard เนี่ยจะเป็นแม็กพลาสติกแต่ว่าจะเป็นล้อยางนะครับแม็กพลาสติกสีเทา 6 ก้านเดี๋ยวตัว 6 ก้านแบบนี้ก็คุ้นเคยแหละ Hot Wheels เขาใช้บ่อย แต่อันนี้จะเป็นสีเทาเนาะแล้วผมตัวลุงอาจจะคุ้นเคยกับตัวสีเงินมากกว่า แล้วก็ตัวท้องรถนะครับ แต่ว่าท้องรถเนี่ยมีความแตกต่างกันอยู่นะ ตัวโครงสร้างท้องอ่ะเอ้ยท้องก็ต่างด้วยอ่ะ เหมือนของตัว Hot Wheels Boulevard ตัวท้องจะเป็นโลหะนะครับ จริงด้วยตัวท้องเป็นโลหะนะ <laughs> วะแต่คิดว่าท้องเป็นโลหะนะครับ แต่ตัวเซตปกติก็คือจะเป็นท้องจะเป็นตัวพลาสติกสีดำแต่ว่าตัวโครงสร้างท้องอาจจะคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็ตัว เขียนเหมือนกันด้วยนะเขียนเหมือนกันเลยอะที่สัน Skyline GTR R33 นะครับ แล้วก็มีโลโก้ Hot Wheels ตรงกลางเหมือนกัน ส่วนข้างล่างเนี่ยที่แตกต่างอันต่างอีกจุดหนึ่งก็คือตัว Hot Wheels Boulevard Made in Thailand นะ ส่วนตัวแพ็คทั่วไปเนี่ย Made in Malaysia นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดของตัวหน้ารถนะครับ ตัวหน้ารถของตัว R33 Hot Wheels Boulevard เนี่ยก็คือจะแต่งเป็นลักษณะเป็นลาย Nismo นะครับ สีขาวดำแดง แล้วก็มีคำว่า Nismo อยู่ที่ฝากระโปรงด้วยนะครับ ส่วนตัวคันสีน้ำเงินมาตรฐานเนี่ยก็คือจะเป็นสีน้ำเงินล้วนนะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับไฟหน้าแบบเขียนไม่เหมือนกันนะ ระหว่างตัว R33 ตัวแพ็คปกติกับตัว R33 ตัว Hot Wheels Boulevard เหมือนตัว Hot Wheels Boulevard อ่ะเขาจะมีรายละเอียดของตัวไฟหน้าที่ จะพูดไปอย่างไรดีวะ ดูสมจริงมากกว่านะครับ ส่วนในรายละเอียดของกระจังหน้าเนี่ยของตัวแพ็คปกติมันจะทำสีน้ำเงิน ไหลมาเลยอะตั้งแต่ฝากระโปรงจนถึงกระจังหน้า ส่วนล่างของกระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงิน plain สีเดียวกันหมดเลย ก็จะมี ทำแค่ตัวโลโก้ GTR ซึ่ง โอ้โหเล็กมากนะแต่มันก็อาจจะรายละเอียดอาจจะไม่ได้ชัดมากสำหรับตัวโลโก้ GTR นะครับ แล้วก็ไฟหน้าเมื่อกี้บอกไปแล้วแหละนะครับก็เป็นลักษณะเขียนเป็นลักษณะของตัวกราฟิกนะครับ ส่วนตัวที่เป็นแต่งเป็น Nismo ของตัว Hot Wheels Boulevard เนี่ย ก็ไฟหน้าจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นกราฟิกนะ เป็นกราฟิกเหมือนแบบเหมือนถ่ายรูปไฟหน้ามาแล้วมาทำเป็น decal อ่ะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ส่วนตัวกระจังหน้าเนี่ยก็จะมีตัวโลโก้ GTR แล้วก็ตัวส่วนของ ส่วนช่องดักอากาศก็ทำเป็นลักษณะทำเป็นสีดำเนาะช่องด้านล่างนะครับช่องดักอากาศช่วงล่างเนี่ย ส่วนที่แตกต่างกันนะก็จะเป็นในส่วนของเหมือนไฟตัดหมอกป่ะไฟตัดหมอกซ้ายขวาของตัว Hot Wheels Boulevard เขาจะแยกออกมาทำออกมาเป็นสีดำจริงๆแล้วว่าเหมือนมันเห็นรายละเอียดนิดนึงนะไฟตัดหมอกเขาก็ติด decal นะ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมโอ้ยเนี่ยมันเล็กมากนะครับ แล้วก็ส่วนในรายละเอียดของตัวช่องอากาศด้านล่างนะ ช่องล่างนะครับรายละเอียดคล้ายกันเลยนะครับ ของตัวปกติไอตัวคันทั่วไปเนี่ยอันนี้เป็นพลาสติกแน่นอนแต่อันเนี้ยมัน ก็น่าจะเป็นพลาสติกนะคิดว่าเป็นพลาสติกสีดำส่วนตัวสเกิร์ตล่างอันเนี้ยมันเป็นส่วนที่เป็นส่วนหนึ่งของตัวท้องนะครับอันนี้มันก็จะเป็นโลหะนะครับ ส่วนตัวแพ็คปกติอันนี้ก็จะเป็นพลาสติกสีดำนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ด้านข้างของตัวรถนะตัว R33 คู่นี้นะครับ ตัวโครงสร้างจริงๆแล้วเหมือนกันอ่ะก็ต่างกันในรายละเอียดของตัวกราฟิกของตัว Hot Wheels Boulevard เนี่ยก็จะมีรายละเอียดที่มากกว่าเนาะมีลายคาดแบบ Nismo สีดำแดงขาว ขาวมีปะวะ เห็นแล้วก็มีคำว่า Nismo อยู่ที่ประตูนะครับมีรายละเอียดของตัวไฟเลี้ยวนะครับตุ่มไฟเลี้ยวนะ ส่วนตัว R33 แพ็คปกตินี้ก็คือทั่วไปแต่ว่าโครงสร้างอ่ะเหมือนกัน พูดได้ว่าโครงสร้างเหมือนกันนะถ้าจะเป็นโครงสร้างเดียวกันเลย นะครับไล่มาตั้งแต่ข้างหน้ามาถึงข้างๆนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวท้ายรถ โอ้ท้ายรถนี่นอกจากสีแล้วอ่ะ เหมือนกันเลยว่ะ ใช่ไหม จะต่างกันแค่อ่ะตรงนี้มีรายละเอียดของตัวป้ายทะเบียนที่เป็นคำว่า Nismo นะครับของตัว Hot Wheels Boulevard ส่วนตัวแพ็คทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ GTR อีกทีหนึ่งส่วนรายละเอียดด้านบนเนี่ย คล้ายกันนะอาจจะต่างกันในเรื่องของตัวรูปแบบของตัวกราฟิกอะของตัวไฟท้ายอะแต่ว่าก็เป็นเหมือนเป็น decal ตัวไฟท้ายเหมือนกันนะครับแล้วก็มีโลโก้ GTR ที่ท้ายรถเหมือนกันนะครับ ตัวสปอยเลอร์เนี่ยโครงสร้างเดียวกันเลย ทั้งตัวแพ็คปกติ แล้วก็ตัวแพ็คHot Wheels Boulevard นะครับ โครงสร้างเหมือนกันนะแค่ว่าคนละแค่ต่างกันคนละสีแล้วก็ตัวของ Hot Wheels Boulevard ก็จะมีตี decal Nismo Nismo สีดำตัวโลโก้เป็นโลโก้ Nismo เป็นสีขาวแดงนะครับบนพื้นหลังสีดำ ก็ประมาณนี้ตัวโครงสร้างก็นี่ก็ชัดเจนแหละตัวโครงสร้างเดียวกัน แต่ราคาของ2คันนี้ต่างกัน เอาราคาที่ลุงได้มานะราคาที่ลุงได้มาต่างกันประมาณ 5 เท่าได้ปะวะ5 เท่าไหม คันนี้ลุงได้มา170 บาท ตัวแพ็คทั่วไปเนี่ย170 บาทซื้อจากร้านค้าออนไลน์เนี่ย Shopee Lazada ส่วนเนี้ย ลุงได้มาค่อนข้างแพงเว้ยเพราะว่าถ้าไปดูตามหน้าเพจอะไม่น่าจะราคาไม่น่าจะถึงเท่านี้ตอนนั้นนะปีที่แล้วลุงได้มาปีที่แล้วคันนี้850เลยตามหน้าเพจของตัวแพ็คนี้ลุงว่าน่าจะประมาณสัก 500-600 ไหม ไม่แน่ใจนะหรือใครมีความเห็นต่างอย่างไรก็มาบอกกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองชั่งน้ำหนักกันดูในคันนี้ของตัว R33 Hot Wheels Boulevard นะกับ R33 ปกติลุงมีความคิดว่ามันจะต้องน้ำหนักต่างกันค่อนข้างเยอะเพราะว่าส่วนเนี้ยตัวท้องก็เป็นโลหะล้อยางอีกส่วนเนี้ยพลาสติกแทบจะทั้งคันเลยนะครับไม่นับโครงสร้างรถนะที่เป็นโลหะนะเดี๋ยวเราลองมาชั่งน้ำหนักเทียบกัน ครับเดี๋ยวเราจะมาลองชั่งตัวแพ็คปกติก่อนนะ R33 แพ็คปกติหนัก 35.7 กรัมนะครับ 35.7 กรัม 35.7 กรัมจำไว้ อันนี้คือแพ็ค R33 จากแพ็ค Hot Wheels Boulevard นะครับ โอ้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ต่างกันเยอะจริงๆด้วยนะครับต่างกัน เท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้ อันนี้ <laughs> กูลืมแล้ว55อันนี้ 55.8 โอ้อันนี้ 35.8 นะครับ 35.8 กับ 55.8 ก็ต่างกัน 20 กรัมเลยใช่ไหม นี่ 35.8 นะ ก็ต่างกันประมาณ 20 กรัมได้นะครับสองคันนี้ผมรู้สึกว่าน้ำหนักต่างกันค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าบันทึกลุงที่เล่าหน้าที่แล้วเราชั่งตัว R32 ใช่ไหมของแพ็คHot Wheels Legend กับ อะไรวะ กับ Treasure Hunt คันนั้นต่างกันประมาณ2 กรัมเอง น้ำหนักต่างกันความรู้สึกต่างกันแต่นี้ <laughs> ลุง กลัวจะแก่หรือเปล่าวะ <laughs> ทำไมกูรู้สึกว่าน้ำหนักมันไม่ได้ต่างกันเยอะขนาดนั้นแต่ว่าต่างกัน20 กรัมเลยนะครับสำหรับ2คันนี้อันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัว Hot Wheels Boulevard Skyline GTR R33 และแพ็ค ตัวแพ็ค ลุงเรียกแพ็คทั่วไปอะ R33 คันสีน้ำเงินคันนี้ในส่วนสุดท้ายเราก็จะมาพูดถึงกันว่าทำไมตัว GTR R33 ถึงมีความนิยมไม่สูงเหมือน R32 รุ่นพี่หรือ R34 รุ่นน้อง ส่วนหนึ่งนะเท่าที่ลุงได้อ่านความเห็นของเว็บไซต์ XO Autosport นะเขาก็มองว่าตัว R33 มาถึงรถจริงๆนะที่มีการผลิตในตอนนั้นนะมันมีการปรับลุครูปแบบรถให้กลายเป็นรถ ให้เป็นลักษณะของรถ Grand Touring ที่เน้นความเรียบหรูสามารถนั่งขับขี่ได้สบายแล้วก็มีการขับขี่ที่นิ่มนวลแต่ก็ยังไม่ละทิ้งความเป็นสปอร์ตก็จะเป็นลักษณะของ Grand Touring บวกกับความเป็นรถสปอร์ตนะครับแต่การปรับรูปแบบนี้กลับไม่ค่อยถูกใจกลุ่มลูกค้าหรือคนขับ GTR เดิมเท่าไหร่เพราะว่าตัวภาพลักษณ์ของ GTR R32 รุ่นพี่ที่ผ่านสงครามสนามแข่งแล้วก็ชนะมาได้เกือบทุกสนามเนี่ยความดุดันนั้นน่ะมันยังติดตาอยู่หรือเทียบกับตัว R34 รุ่นน้องเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วนับเป็น Skyline GTR รุ่นสุดท้ายนะครับเพราะหลังจากตัวรุ่น R34 เนี่ยนิสสันก็แยก GTR จากเดิมที่เป็นรุ่นย่อยเนี่ยก็ออกมาเป็นรุ่นหลักเลยเป็น Nissan GTR R35 อย่างที่เราทราบกันนะครับ ทำให้ตัว Skyline GTR R34 เนี่ยกลายเป็น rare item ของคนที่ชื่นชอบทั้งรถเหล็กและรถจริง อยากจะได้สัมผัสตัวรถจริงๆของ R34 สักครั้ง ด้วยเหตุผลเหล่านี้ ในความคิดของลุงนะ ในความคิดเห็นของลุงส่วนตัวดอกจันไว้ 3 ดวง ก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลที่ส่งผลมาให้ตัวรถเหล็ก Skyline R33 เนี่ย ไม่เป็นที่นิยมทั้งผู้ผลิตและผู้ซื้อเท่ากับ R32 รุ่นพี่หรือ R34 รุ่นน้องนะครับสำหรับผู้ชมผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถมาแชร์กันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ บอกอีกทีว่าคอมเมนต์ที่กล่าวไปตอนแรกเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของลุงนะ สุดท้ายถ้าบันทึกลุงขี้เล่าหน้าที่ 19 มีคำพูดหรือข้อมูลอะไรที่ผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่กับ Mystic Grocery บันทึกรถเหล็กกับลุงร้านชำสวัสดีครับ